ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณหน้าบานประตูระบายน้ำเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ พรุ่งนี้แล้วที่เขื่อนอุบลรัตน์จะมีการปิดบานประตูระบายน้ำ บานที่สามตรงนี้ครับเริ่มตั้งแต่สองโมงเช้าเป็นต้นไปก่อนอื่นเราไปดูว่าระดับน้ำปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เป็นอย่างไรกันบ้างครับ โดยระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าแปด เมตรจากระดับทะเลปานกลางนะครับ ปริมาณน้ำในอ่างมีอยู่จำนวน สองพันสี่ร้อยยี่สิบสามล้านสามแสนสี่หมื่นลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบเก้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง มีน้ำไหลเข้า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นลูกบาศก์เมตร เขื่อนอุบลรัตน์ปล่อยน้ำออกจำนวน สิบสองล้านสี่หมื่นลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้ก็เป็นไปตามมติของคณะกรรมการลุ่มน้ำชี ที่ให้ปรับลดการระบายน้ำแบบขั้นบันไดซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วครับ นับถอยหลังอีกไม่กี่ชั่วโมงเขื่อนอุบลรัตน์ ก็จะปิดบานประตูทางน้ำล้นบานที่สามแล้ว คือปิดบานประตูในวันพรุ่งนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับเริ่มเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็มีการสูบน้ำบริเวณหน้าเขื่อนออก จากนั้นเจ้าหน้าที่ประมง ก็จะรวบรวมพันธุ์ปลาไว้เพื่อศึกษาวิจัยและเพื่อการอนุรักษ์ครับ ผมได้สอบถามผู้เกี่ยวข้องทราบว่า ประชาชนสามารถเข้ามาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้ แต่ทางเขื่อนอุบลรัตน์และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจะไม่อนุญาตให้ประชาชนลงจับปลาเหมือนปีที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ ส่วนการปล่อยน้ำหลังจากนี้นะครับ ก็จะไปปล่อยเฉพาะที่บริเวณเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เดียว ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า ซึ่งบริเวณเครื่องกำเนิดไฟฟ้า จะสามารถ ผลิตไฟฟ้ากำลังผลิต แปดจุดสี่ เมกะวัตต์จำนวน สาม เครื่อง สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เฉลี่ย ห้าสิบหก ล้านหน่วยต่อปี ผลิตกระแสไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละ ยี่สิบหก ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงครับ สามารถทดแทนการใช้น้ำมันดีเซลสำหรับใช้ในโรงไฟฟ้าพลังความร้อนได้ปีละประมาณ สิบห้าจุดสี่สอง ล้านลิตร เขื่อนอุบลรัตน์นะครับตัวเขื่อนเป็นเขื่อนหินถมแกนดินเหนียวมีความยาว แปดร้อยแปดสิบห้า เมตร สูง สามสิบสอง เมตร ระดับสันเขื่อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เมตรจากระดับทะเลปานกลาง สันเขื่อนกว้าง หก เมตร ฐานเขื่อนกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร อ่างเก็บน้ำมีความจุ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านสามแสนลูกบาศก์เมตรนะครับ โดยเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์แห่งนี้มีพื้นที่รับน้ำประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตร ในเขตจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ และจังหวัดขอนแก่นครับ มีพื้นที่อ่างเก็บน้ำประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร จะครอบคลุมในพื้นที่ หก อำเภอของสองจังหวัด คือจังหวัดขอนแก่นมี สี่ อำเภอ คือภูเวียง หนองเรือ หนองนาคำ และอุบลรัตน์ และจังหวัดหนองบัวลำพูอีกสองอำเภอครับ คืออำเภอโนนสังกับอำเภอศรีบุญเรือง วัตถุประสงค์ของการสร้างเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ก็เพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อช่วยในด้านการชลประทาน ช่วยในการทำการเกษตร การเพาะปลูกด้านเหนือเขื่อน ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพันสามร้อย ไร่ ด้านท้ายเขื่อนในเขตอำเภอน้ำพอง อำเภอกระนวน และอำเภอเมืองขอนแก่น รวมถึงพื้นที่เพาะปลูกในเขตอำเภอเชียงยืน อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามด้วยครับ ประมาณ สองแสนหกหมื่น ไร่ และในช่วงฤดูแล้งที่จะมาถึงนี้ครับ เขื่อนอุบลรัตน์สามารถช่วยพื้นที่การเกษตรได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไร่เลยทีเดียวครับ เขื่อนอุบลรัตน์ยังช่วยในการบรรเทาอุทกภัย ช่วยในด้านการประมง การขยายพันธุ์ปลา ปล่อยพันธุ์ปลา และทำการประมงในอ่างเก็บน้ำ โดยปริมาณปลานะครับที่จับได้เฉลี่ยต่อปีประมาณ หนึ่งล้านกิโลกรัม ช่วยให้มีน้ำในการอุปโภคบริโภค น้ำในด้านอุตสาหกรรม และการรักษาระบบนิเวศในลำน้ำพองครับ นอกจากนี้เขื่อนอุบลรัตน์ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนได้อีกด้วย และนี่ก็คือสถานการณ์น้ำล่าสุดที่เขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น วันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ